ที่ผ่านมามันอาจไม่ดีสักเท่าไรอาจเจอเรื่องไร้ไม่สบายใจในบางวันเหนื่อยกับงานและผู้คนเงินทองหายากมากมายจังบางครั้งก็มีความท้ออยู่ใช่ไหมปีนี้จะล่วงเลยผ่านไปอีกปีที่อดทนผ่านความสับสรรนให้เราได้แข่งขึ้นทุกวันเก่งแล้วนะต้องรู้ตัวทุกค้าวที่เธอ สรให้เจอสิ่งดีตอนปีใหม่ให้มีความรักรอบตัวยินมตลอดเวลาห่างไกลความในลาพบเจอแต่คนจริงใจขอให้สิ่งดีๆอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจะหยิบจะจับอะไรได้เงินได้ทองปีนี้จะผ่านไปมันคืออดีตให้ทิ้งมันทุกก้าวจากนี้คือปัจจุบันแลวันใหม่ถ้าผ่านมาเราได้ยินเพลงนี้จะเป็น ใจอวยพรรับปีใหม่สุขกายสุขใจนะทุกคน